True4U เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความฮาคูณ 2 The 60 Second Game 60 วิพิชิตแสน Tag Team สนับสนุนโดย Prego Pasta Sauce Samsung Curve UHD TV กติกา 60 วิพิชิตแสน Tag Team โดยผู้แข่งขันจะต้องเลือกพิธีกรมาช่วยเล่นเกมให้สำเร็จภายในเวลา 60 วินาที จากนั้นสามารถเข้าไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลย ก่อนที่ประตูจะปิด หากชนะครบ 10 เกมก็รับของรางวัลสะสมทั้งหมด พร้อมแจ็คพอตอีก 100,000 บาท
เมื่อทุกวินาทีมีคุณค่าจงรักษามันไว้ให้ดี
เพราะนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กทีม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่เกมการแข่งขันที่ของรางวัลคุณเป็นผู้เลือกเอง
ค่ะนอกจากของรางวัลแล้ว
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะอะไร โดยเฉพาะอะไร
โดยเฉพาะเพื่อนร่วมการแข่งขันเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง
buddy
buddy
คุณจะต้องเลือก buddy นะครับจากสองคนที่มีอยู่นี้
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า partner
โอ้โห พาร์ทเหม็นมากบอกเลย
part เห็นมา
นะครับถ้าผู้แข่งขันนะครับทำได้นะครับครบ10เกมรับไปเลยครับเงินรางวัล
part กลุ่น 100,000 บาท
และ คู่นี้จะเป็นใคร
ลุ้นอยากจะเจอ
ไม่ต้องลุ้น
ไม่ต้องลุ้นเลยเหรอ
พวกเขาเลย
พบเลยดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้วมาเลย
ไปจ้า
สวัสดีครับ
แป๊ะแป๊ะแป๊ะ
เมื่อนางเอกสาวพราวเสน่ห์แป้งอรจิราจะต้องมาเชื่อเฉือนกับดีเจจอมเมาส์อ๋องเขมรัตน์การแข่งขันจะมันขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดี
คุณแม่
ขอโทษนะฮะ
ครับ
อันนี้รายการเรา60 วิพิชิตแสนไม่ใช่สีลมนะครับผม
อ๋อเหรอครับเมื่อกี้ออกมามีความเป็นซอยสองประมาณนึง
ไม่ พี่อ๋องกับพี่แป้ง
ครับ
โอ้โหวันนี้ทำไมถึงมาไฟท์กันอ่ะคือแบบว่าพี่อ๋องก็เป็นแบบชายมาดแมน
โอ้ตาย
พี่แป้งก็เป็นแบบสาวบอบบางเงี้ยแล้วไม่คิดว่าเราจะได้เปรียบเขาหรอ
อะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยค่อนข้างจะสับกันแป้งมีความมาดแมนสูง
อ๋อ แล้วข้างในของพี่อ๋องอ่ะ
อะไรนะ
ข้างในของพี่อ๋องอ่ะ
แป๊บนึงนะ
โอ้โบนา
อ๋อ
เติมแป้งตลอด
นี่คนนี้เขาเป็นรุ่นพี่ของดิฉันนะ
รุ่นพี่
รุ่นพี่แต่ถามว่า
อ๋อเหรอ
ใช่
ทันกันไหมไม่ทันกันนะ
ที่มหาลัย
ไม่ทัน ใช
ที่มหาล่
ค
อั
ัย
รับ
นนี้ปีไหนครับ
ของรุ่น8
รุ่น8รุ่น13
5รุ่น
อ๋อ5 รุ่น
ห่างกันเบาๆ
รุ่นเบาๆกิบกรุบกริบแต่วันนี้นอกจากที่จะมาแข่งกันแล้ว
จ้า
ของรางวัลที่บ้านขาดแคลนอะไรไหมคุณแป้งขาดแคลนดูลักษณะทรงเขาไม่น่าขาดแคลนอะไรอ่ะ
ไม่น่าขาดแคลน
จริงตอนแรกที่แป้งชวนมารายการนี้ค่อนข้างงงเหมือนกัน
แป้งชวนมา
ว่าแป้งเอ๊ะยังไงทำไมแป้งถึงอยากได้ของเรานั้นในห้องนึกออกไหม
แป้งอยากได้ทอง
แป้งไม่ได้ขาดแคลนแต่แป้งงก
ชัดเจน
ถ้าประเด็นหลังเนี่ยชัดเจน
ชัดเจนแล้วคุณอ๋องอะคุณอ๋องอะมีอะไรไหมขาดแคลน
ใช่ อะไรนะครับ
ขาดแคลนอะไรไหม
ขาดทุกอย่างเลยอ่ะช่วงนี้สร้างบ้านใหม่เราก็จำเป็นจะต้องเอาเข้าของเครื่องใช้เข้าไปหน่อย
โอ้ เครื่องใช้ไฟฟ้า
ไปดูกันว่าข้างในเนี่ยมีของที่ทั้งคู่ต้องการกันไหม โอ้โหแม่มดเปิดประตูนะฮะ
เลิศเนาะ
เป็นระบบอัตโนมือ
อัตโนมัติ
อุ๊ยตายแล้ว
นี่ไงมันดึงอยู่นี่
ตัวเองเอาอะไรบ้างดีอ่ะ
เหมือนมาช้อปปิ้งอ่ะ
นั่นน่ะสิอันนี้เราจะขนออกไปยังไงอะเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
คุณแป้ง หญิง
ตู้เย็นเล็กๆได้เลย
อุ้ยเล็กไปไม่เอา
ตู้ นี่ตู้เย็น
นี
นี่เอาอันนี้
่
นี่
นี่เราสามารถแบบขนออกไปแบบทั้งสองอันเลยได้ปะไม่ได้
ไม่ได้เอาอันเดียวอัน
ได้อันเดียว
บนนี่ต้องสะเดาะกุญแจให้ออกก่อนด้วยนะเพราะว่ามันจะมีรหัสอยู่
ไขกุญแจ
password
มา
password
ถ้าเกิดต้องสะเดาะอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอตะปูกูด้วย
เฮ้ยมี password ถ้ามันเข้ารหัสปุ๊บมันเปิดออกได้เลย
เดี๋ยวเราลอง
มีตู้
Password
ตอนนี้เลยได้ไหม
ไมโครเวฟมีหม้อหุงข้าว
เดี๋ยวยังมองไว้ก่อน
อ่ะยังเหรอ
หม้อทอดไร้
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอด
น้ำมัน
ไม่มี
จะมีส
นะครับ
น้ำมัน
กูตเตอร์มีพวงกุญแจอยู่หนึ่งอันหนึ่งกุญแจอยู่ตรงนู้นก็ไป
ขายออก
จ้า
ไขมาเอา
ไปได้
เนี่ยอยากได้อันเนี้ย
อย่าได้นี้ใช่ไหม
ถ
อยากได้อันูนี้
ก
แล้วก็ที่สำคัญคือหน้าหนาวแล้ว
ใช
ใช่
ถ้าที่บ้านเนี่ยบ้านใหม่
่ จ้า
ชุดเครื่องนอนโตโต้
โลด
นี่บอกได้เลยว่าไปนอนอุ่นมากเลย
ใช่
นะและที่สำคัญเครื่องครัวมียัง นี่
ด้าน
นี่
เปิดสักนิดนึง
หลัง เป็นเครื่องครัวสแตนเลสสตีลและ non-stick จากซีเกิล
เลิศมาก
นี่
นี่เป็นไง
จับได้เลย
ขนไปได้ทีละอันปะ
ใช
หรือได้หมด่เลย
ได้ทีละอันคุณแป้งรอบแรกคุณแป้งก็เอานี่ไปก่อน
วาย
เดี๋ยว
รอบสองเอานี่ไปอะไรอ่ะ
แล้วถ้าเกิดฉันได้แต่อันนี้กลับบ้านไปล่ะ
อ้าวก็ไปหามองมาเอาเองสิ
ดูฉันเอาไปทำอะไร
เอาไปทำอะไร
เป็นหมวก
เก๋ๆอะไรของเขาก็ไม่รู้ เอาไปเลยเอาไปเลยยกไปทั้งหม้อเลย
ยกไปทั้งหม้อ
ได้
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีเยอะแยะมากมายจักรยานกีตาร์
จักรยานก็มีนะ
สร้อยคอทองคำหนัก1 สลึง
จักรยาน
จ้า
แล้วถ้าสมมุติว่าเหลือเวลาเพียงแค่3
ครับ
วิหรือ 4 วิ
เวลาเหลือน้อยมาก
จะมีกล่องสิ้นคิด
ชื่อกล่องชอบ
กล่องสิ้นคิด
ดูเป็นจุดยืนของตัวเอง
แอบเปิดดูได้ไหมว่าข้างในมีอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่
อ่ะยัง
ได้
เราก็จะบอกจะมีข้างในมี เอ้ย
ยิ่งหนักยิ่งดีคุณแป้ง
อย่ายิ่งหนักยิ่งดีบอกเลยว่ายิ่งหนักยิ่งดีจะมี item
จ้า
แล้วก็จะมีเงิน
ใช่
บางทีก็เป็นข้าวสารบ้างนะครับ
แกเอาจริงป่ะมันหนักเท่ากันทุกอันเลยอ่ะแป้ง
ขอเขย่าดูก่อนไม่อยากได้ของ
แต่สำหรับคุณอ๋องเป็นดีเจใช่ไหมบางทีเราไม่มีหูฟังซาวเบลเนี่ยเราก็เอาไปได้
ครับ ใช่
เห็นไหมเห็นไหม
เพลงมาเพลงมา
ฮะฮะ
เฮ้ยไหนใบเฟิร์นมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ลองดู
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ลองดูดนตรี
เฮ้ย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 
โอเอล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 เดี๋ยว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 
ฮะ
เอวเอวเรามันล่อแหลมมากเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ เหรอเหรอ ไหนพี่ได้พี่แป้งฟังบ้างสิ
พี่แป้งได้ด้วยเหรอ
พี่แป้งก็ได
ได้เหรอ
เอาสิ
้
ได้เหรอ
พี่แป้งมันสนุกขนาดนั้นไหม
กูตายแล้ว
อ้าวเพลง
เห็นไหม
เขารั่วแล้วแต่เขารั่วแป๊บเดียวเขารั่วแบบครึ่งกลาง
เลื่อนนิดๆเลื่อนนิดๆ
ครึ่งกลาง
ลองดูว่าอยากจะได้อะไรนะครับอ่ะเชิญด้านนอกเลยนะครับ
ลองดูครับ ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะอยู่ทีมใครและเกมแรกจะเจอกับเกมอะไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยโออิชิกรีนที เรโซนาเมน
เลือกทีมครับต้องเลือกทีมว่า สองคนนี้จะได้ผู้ช่วยใครกับ
เป็นผู้ช่วย
ครับ
มีแค่น้องใบเฟิร์นกับน้องโกติ
ในขณะที่พี่อ๋องเป็นผู้ชายพี่แป้งเป็นผู้หญิงเราจะให้สิทธิ์สุภาพสตรีเลือกก่อน
ครับ
เชิญค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะก็ขอให้แป้ง
เอาเขา
ขอบคุณค่ะ
แป้งเลือกก่อน
แป้งเป็นผู้หญิงงั้นแป้งเลือกพี่โก้ ผู้ชายเอ๊ะให้อยู่เพศเดียวกัน
ได้
ได
โอเค้ อ่ะ
คุณมีค่ะ
แล้วก็ในเมื่อน้องแป้งเลือกแล้วนะครับผมแป้งกับโก้ก็จะเล่นก่อนแป้งโก้
ค่ะ แป้งโกะ
แป้งโก
จะเล่นก่อนนะครับผมเราไปกันที่เดอะแลนดาม
ไปค่ะคุณ เริ่มนะคะวันนี้
เดี๋ยว
เปิ
พอแล้ว
ดตรงนะ
อะไร
รำคาญ
ไม่อะไม่รำคาญพิธีกรค่ะไม่รำคาญพิธีกร
อ่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
แป้งรู้สึกว่าแป้งนิ่งมากเลยอ่ะแป้งอยู่กับตัวอะไรเนี่ย
เรามาดูกันนะคะว่า สองคนนี้จะได้เล่นเกมอะไร
นี่แป้งอยู่ในดงอะไรเนี่ย
หูเรียกเป็นดง
ไม่เรียกชินก็บุญแล้วอ่ะ
สองคนนี้จะได้เล่นเกมอะไรนะครับพร้อมแล้วเดอะแรนดอมมา
มา
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ย อยู่เฉยเหอะ เกม ปิงปองสลับโชคและแยกโชคลูกปิงปอง
แยกโชคลูกปิงปอง
แยกโชคลูกปิงปอง
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ง่ายทั้งสองเกมแป้งเลือกเลยว่าจะ
จ้ะ
แต่สำหรับเฟิร์นแล้วคิดว่า
อ๋อนี่คือสองเกมไม่เหมือนกันเรา
ไม่
ใช่
ต้องเลือก
เหมือนกัน
แป้งจะได้เป็นคน
อ๋อหมายถึงว่าถ้าแป้งเลือกอะไรที่เหลือคือเราออกต้องเล่น
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง สำหรับหนูนะพี่แป้งน่าจะเหมาะกับแยกโชคลูกปิงปอง
ใช่
เพราะพี่แป้งเป็นคนมีโชคหน้าตาดูมีราศี
ถูก หน้าพี่แป้งมีโง่เฮง
เอาปิงปองสลับโชคค่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นน่ะ ทำไมเป็นคนไม่เชื่อฟังกันน่ะ
ปิงปองสลับโช ค ย้ายฐานเลยไหนเล็บยาว
เกมปิงปองสลับโชคเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team สลับลูกปิงปองให้กลับมาอยู่รวมเป็นสีเดียวกันให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
ปิงปองสลับโช
สลับโชค
ค
ง่ายๆอธิบายเข้าใจแล้วเรียบร้อยนะ
เกมนี้ง่ายมาก
เข้าใจค่ะ
ประจำที่จุดสตาร์ทครับ ไปเลย
แล้วฉันล่ะ
อยู่เฉย
อ๋อโอเค
ให้กำลังใจ
อ๋อโอเค
ยืนประคองสวยไป
ไม่ต้องมาแอบสลับลูกนะ
โอเค
คุณแป้งพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กที่
แท็ก
แป้งเอาสีขาวขึ้นบนนะ
ก็อะไร
มา ไป
พี่แม่เร็วๆแก
เอาสีขาวไป
ทำหน้าที่คุณเชียร์
ครบยังครบยังครบแล้ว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 
เอาเฮ้ย
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิแป้งสีขาวนี่สีขาวนี่เออขาวไปขาวไปขาวไป
เวลาผ่านไปแล้ว20วิเหลืออีก40วินาที
ไป
ดีมากอ่ะ
เวลาผ่านไปดีมากอ่ะ
ขาไป
เร็วเร็วเวลาเหลืออีก30วินาที
ผ่านผ่านผ่านไปครบแล้วครบแล้วครบไปครบแล้ว
เวลาเหลืออีก25วิ20วินาที20วินาที
ผ่านผ่านผ่าน
20วินาทีเท่านั้นคุณแป้ง15วินาที15วินาที ไม่เข้าห้องได้ไม่เข้าห้องได้10วิ
ไป ไป โอเคไปยกเลย
พี่แป้งเอาทองออกมา
ยัง
แป้ง
ว้ายแค่เกมแรกในคู่นี้ก็เกือบจะ game over แล้วนะฮะ เพราะกว่าจะสลับลูกปิงปองเสร็จเนี่ยเหลือเวลาไม่ถึง 10 วินาที อย่างเดียวที่สาวแป้งเนี่ยไวพอเข้าไปคว้าตู้น้ำดื่มออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยล่ะครับ
ก็บอกแล้วว่าไม่อยากได้ที่กดน้ำ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอยากได้อ่ะ
ไม่รู้
ที่บ้านไม่มีน้ำดื่มเหรอ
มันดูเท่ดี
มันดูเท่ดี
ครบแล้วครบแล้ว
คือปกติแล้วอ่ะไม่โรงเรียนก็ออฟฟิศนี่แหละโอ้ยคุณแป้งคุณไม่ต้องเอาไปไหนแล้วคุณได้แล้ว
แต่ว่าเท่นะ
ของซะด้วย
ในบ้านเราแบบว่าเฮ้ยคุณแม่เดี๋ยวแป้งเอาน้ำให้ทาน ไปกดน้ำ
เลิ
คือปกติจะอยู่ที่โรงเรียนหรือไม่ก็สำนักงานแต่นี่มีไว้ในบ้านด้วย
เฮ้ยแกแป๊บนึงนะรู้สึกแบบอยากล้างหน้าจังเลยอะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นกินน้ำ
เดี๋ยวเฟิร์น
อะไรพี่
เมื่อกี้พี่ทำครบแล้วไปไหนหมดอ่ะ
พี่โก
พี่โก
พี่โกเคลี้ยงไปนู่นหมดแล้วจ้า
พี่ทำครบนะ
พี่โกพี่โกพี่ หน้าทีมงานดิ พอพี่เหวี่ยงเงี้ย ทุก
แม่ตอนเล่นน่ะยังซ่าอยู่เลยแต่พอเจอของจริงเนี่ยถึงกับเพนเลยรอจ้าพี่โก
พี่เขาแบบได้แล้วได้แล้วว้าวได้แล้วได้แล้วว้าว
เห็นเลยเห็นเลย
หนูเห็นเลยไม่น่าทำเนอะไม่น่าทำแบบนี้พี่
ทำไมที่นี่ป่าเถื่อนจังเลยอะฮะ
อะไรนะ
ป่าเถื่อน
โอ้ยโอ้ยนี่แค่เถื่อนเดียวนะมีเป็นสิบสิบเถื่อนเลยแหละ
พี่โก
พี่มันมาแล้วพี่ เมื่อกี้มันมาแล้วมันไปแล้วเดี๋ยวหนูจะเป็นคนคอยบอกพี่ให้ เราพวกกัน พี่โก้พี่ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เล่นเลย
เฮ้ยพี่เขามาแล้วว่ะ
โอ้เดี๋ยว เลย
โอ้
คุณแป้งนะครับได้ไปเลยครับตู้น้ำดื
เย่
ม
ต่อไปจะเป็นคุณอ๋องตามคุณอ๋องแล้วนะ
ครับ
ขอให้โชคดีกับเกมแยกโชคลูกปิงปอง
เย้
เกมแยกโชคลูกปิงปอง เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team แยกสีลูกปิงปอง ออกจากกล่องให้ครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
แยกโชคลูกปิงปอง
ลูกปิงปอง กติกาเข้าใจแล้วนะครับ
ง่ายมาก
เฮ้ยเสร็จแล้ว
ยัง
ยัง
อ๋อ
นี่ยังไม่ทำอะไรเลย
เอามาน้องแป้งเราก็มาช่วยเขา
มาช่วยเราต้องคนมันไปข้างล่าง
โอ้ยอย่าไปคนอย่างนั้นอย่าไปคนอย่างนั้นมันน่าเกลียด
อันนี้ที่เคยดูเล่นเป็นนางร้ายนี่ไม่ใช่ในจอ
ไม่ใช่
ไม่
เราใส่ไว้ข้างบนอย่างเดียวเราใส่ไว้อย่างนี้พอ
จะได้หาง่าย
เวลาเขามาถึงเขาก็หยิบเลยถูกปะล่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเขย่า
ๆอ๋อ
ไม่เอ้ยจะไปเขย่าได้ไงแล้ว
อ่ะเราไม่เขย่าด้วยเหรอ
อย่า ถึงแม้เขาจะเป็นคู่แข่งเราปิดพอนะครับแล้วเราก็แค่กลับด้านแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่
เออ
นี่แค่นี้เองเห็นไหม มาหน่อยขวดนี้ โอเคพร้อมนะคะ
หมายความว่าต้องเอาให้เต็มถาดเหรอ
ถูก
โหยโยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวสิเรามีความสามารถเรากลัวทำไม
เฮ้ย ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปประจำ
พี่ก็
คุณเขมนัสเชิญค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปจำที่จุดสตาร์ทเลยนะครับ
คุณอ๋อง
คุณอ๋องหายไปไหนวะ
ครับ
อยู่โน่น
นี่
คุณอ๋องพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าคุณอ๋องพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กทีม
Three, 2, 1, go!
มา เลือกออกมาเลยเลือกออกมาเลย
โอ้ยอย่าไปหยิบอันนั้นไม่ใช่อันนั้นสีส้มอ้าว
ขาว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 มา มาเยอะ
อ่ะล่วงไปแล้ว
ขาวขาวขาวอย่างเดียวขาวสวยงามเวลาดีเวลาดี
อย่างเดียว
เวลาดีนั่นแหละ จับไปให้
เปิดแล้วเฟิร์น
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เวลาไปโอ้โหเยอะแล้วเวลาไปเยอะแล้ว
โอ้ยเหลือ20วิแล้วเนี่ย
เวลาไปเยอะมาก เวลาไปเยอะมากเฟิร์นใส่ยังไงดีเฟิร์น
เวลาเหลือครึ่งนึงเวลาเหลือครึ่งนึงเร็วมาเร็วมา
ดี ดี
ไปงัดมางัดมา
รวมขึ้นมาดี
งัดมางัดมาเวลาเหลือ
ดี เก่งมากดี
20วิเวลาเหลือ20วิ เวลาเหลือ20วิ โอเคโอเคมาสีขาว เวลาเหลือ20วิ
ดี
เหลืออีก2ลูก2ลูก2ลูก2 ลูกไปเลยไปเลย
โอเค ไป
เร็วเลยเร็วเลยเร็ว
10
10วิ
9 8 7โอ้โห
โถคู่นี้เนี่ยก็เล่นได้เสียวไม่ต่างจากคู่ที่แล้วเลยนะฮะเพราะหนุ่มอ๋องเนี่ยใช้เวลาไปเยอะกว่าจะแยกลูกปิงปองได้ครบนะจ๊ะแต่สุดท้ายก็สามารถเข้าไปคว้าทีวี LED ออกมาได้ทันล่ะครับ
ก็ได้มาแล้วจะเข้าไปทำไมอีกอะคุณแม่
ตื่นเต้นกว่าตอนดูที่บ้านอีกอะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าที่นี่มันล้น
แกไม่โอเค
ไม่โอเคเลยเหรอ
หัวใจจะวาย
แต่ทำได้ไงได้ทีวีไง
และคุณอ๋องนะครับรับไปเลยครับทีวี
ทีวี
LED 32 นิ้
32 นิ้ว
ว
หู
วางไว้นี่เลยวางไว้นี่เลย
ไม่ใช่มือนางใหญ่ไง
วางไว้นี่เลยวางไว้นี่เลย
มือพี่ใหญ่อะแล้วมันเข้ากว่าจะเข้าไปในรูมันยากอะ เนี่ยเราใช้เกมนี้เยอะๆเขาจะได้แบบหมดพลังงานเขาจะได้ไม่ต้องโวยวายไงปกติเขาจะโวยวายไง
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ไหม
แกเหนื่อยมาก
คุณอ๋อง
ครับ
คุณอ๋องจะต้องเลือกเล่นเกมต่อไปเป็นคนเริ่มก่อน
ได้
ทำไมอะทำไมคุยคุณอ๋องเราต้องอ้อยอิง
มือมาไง
มือมา
อ้อมือมา
องค์ลง
อ๋ออง
องลง
จิตถึง
ลง
เฟิร์นเวลาเราคุยกันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม
อะไรวะอ๋อง
หามีดมาตัดมือทิ้งดิรำคาญมากเลย
ถ้าพร้อมแล้วไปกันที่ The Random ครับ
มา
แค่เกมแรกเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยก็เล่นได้หวาดเสียวนั่งลุ้นไม่ติดเก้าอี้เลยนะฮะซึ่งรอบนี้ในสาวแป้งเนี่ยก็รับตู้น้ำดื่มไปได้ส่วนหนุ่มอ๋องเนี่ยก็รับทีวี LED 32 นิ้วไปได้แหละครับ สนับสนุนโดย Head and Shoulder True Super Speed Fiber
เอาละครับและพร้อมแล้วคุณอ๋องจะต้องเป็นคนเลือกเล่นก่อน
ครับ
นะครับ The Random ทำงานมา
เกม จิ้ว จิ้ว เกม พิมพิฆาตและชูเทนนิส
อุ๊ยคืออะไรอ่ะ
ชูเทนนิส
อยากเล่นชุดเทนนิสอ่ะ
อะไรนะ
อยากเล่นชุดเทนนิส
เขาอยากเล่นเราพูดไปสิ <laughs> พูดกระแทกหน้าเขาไป
ถ้าเกิดแป้งถึงขั้นที่จะพูดแบบนี้นะ
โอ้โห inner มาเต็มอ่ะ
อย่าบอกใครเขานะว่าจบละครธรรมศาสตร์อายเขาอะรุ่นน้องอายอะ
ที่ acting ไปคือแบนล้วน พี่แป้งอยากเล่นอะไร
อยากเล่นชุดเทนนิส
งั้นฉันเอาชุดเทนนิส
ขอบคุณค่ะ
รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่อง
เกมชูตเทนนิสเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ชูตลูกเทนนิสให้เข้าช่องจนครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
ชูเทนนิส นี่นี่ นี่ นี่เดี๋ยว
ฮะ
ทำไม
ไม่รู้ดิ
อยากทำใช่ไหมเพราะว่าได้เกมนี้
รู้สึกว่า จังหวะมันได้
ไหนเราใหม่เราใหม่นะ
มาสิมาสิ
ปั๊บปั๊บอีกทีดิปึ๊บปึ๊บอีกทีอะไรของ
นี่ นี่และ
พี่โกเล่นอย่างงี้ใช่ไหมพี่โกมา
โอ้ยเดี๋ยว ไม่นาน ถ้าแป้งทำเนี่ยพี่โดนตี
โดน
อ๋อเห
แน่นอน
แน่แต่นี่เขาไม่ช่วยพี่อ๋องไปที่จุดสตาร์ทไป
รอ ไปจ้ะ
ไปเจอเลย
เฟิร์นช่วยพี่ใช่ไหม
ช่วยสิเฟิร์นไม่พี่อ๋องยืนเดียวดายหรอก พร้อมไหมพี่อ๋อง
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กทีม
เฮ้ย ไม่เข้า
ใจเย็นใจเย็นออกใจเย็นออกใจเย็นหาจังหวะให้เจอหาจังหวะหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
เก่งมากเฟิร์นเก่งมาก
สอง สาม หาจังหวะให้เจอ ใจเย็น ใจเย็น ดี ดีอ๋องดีดีใจเย็นใจเย็น
มาเลยมาเลยไปเลย
ไปเจอ ไป38 วิ
มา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 ได้เลย เวลาเหลือเยอะมาก
ดึงมานี่ก่อน เอาของออกมาก่อนแต่ตัวอย่าเพิ่งออกมาเอาของออกมาก่อน เอาของออกมานี่ก่อน
เวลาเหลือ25 วิ
อ่ะ
เอาอะไร
โอเค20 วิ
ฉลาดฉลาด
ได้อยู่ได้อยู่
15 10 10 วิแล้ว
9 8 7 6 5 4 3 2 1มาดี โอเค
มา tag team คู่นี้เริ่มเข้าขากันแล้วนะฮะ เพราะชุดเทนนิสเกมนี้ใช้เวลาไปแค่ 20 วินาที จากนั้นเนี่ยหนุ่มอ๋องก็เข้าไปลากเครื่องซักผ้ามาวางไว้ก่อน แล้วมาลองขายรถเวสป้าแต่ไม่ออกสุดท้ายเกือบไม่ทัน ยังดีที่ลากเครื่องซักผ้าออกมาได้สำเร็จล่ะครับ
อะไรคุยกับใครคุยกับใครคุยว่าอะไรคุยอะไร
แกเอาจริงปะ
อ่ะคุณนี่
ฮะ
อยู่นี่
ไม่โอเค
ไม่โอเค แต่ที่ทำทำดีมากนะ
ไม่น่าโลก ฉันยืนไม่ได้แล้วขาฉันสั่นไปหมดแล้ว
เอาลุกขึ้นพยายามประคองประคองแต่ไหว
ไม่ใช่ จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยควรไปขายทองมากกว่าคือคุณจะเป็นคุณนายยืนเลือกทองตามร้านทองเลยแต่ แกไปขายมอเตอร์ไซค์ทำไม
ไม่ใช่
อยากได้
ทำไมรู้ไหมสัญชาตญาณแผลเป็นที่ตรงนี้ไง
เออ
เป็นเด็ก
สักคอย
อ๋อเด็กกอยมาก่อน
ผูกพันกับแผลท่ออยาก้ได้
อยากได โอ้ย
แต่ก็ไม่เป็นไร คุณออกนะครับรับเครื่องซักผ้า7 กิโลกรัมไปเลย
ต่อไปเป็นตาของคุณแป้งแล้วถ้าพร้อมแล้วไปเลยกับเกมพี่พิฆา
เชิญ
ต
เล่นไงอ่ะ
เกมพินพิฆาตเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้อง tag team ช่วยกันตีลูกปิงปองให้โดนพินล้มทั้งหมดภายในเวลา 60 วินาทีครับ
พินพิฆาตค่ะ
ทำไมเสียงขนาดนั้นน่ะ
เห็นความตั้งใจของทีมนั้นแล้วเราก็ไม่อยากจะไปรบกวนด้วยการใช้เสียงดังไง
ไม่เราต้องรบกวน
อยากจะถามน้องแป้งว่าน้องแป้งใช้พี่ใช้ไม้จีนหรือว่าเป็นไม้ธรรมดา
อะไรล่ะ
คือพี่ได้หมดอะถ้าเป็นไม้จีนนี่ก็แบบว่ามันจะแบบว่า
เออมันอาจจะแม่นนะลองดูได้ไหม
ไม่ได้เราไม่ได้เดี๋ยวสเตตตบเอานะแป้ง
ไม่เอาไม้จีนได้ไหมพี่โก
เอาไม้อะไร
ไม้อะไร
เอกวาดอร์
ไม้เอกวาดอร์ ไปหามาไม้เอกวาดอร์
อะไร
มันชิ่งสองคนคุณแป้งพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
กฎกติกาเข้าใจดีเนาะถ้าพร้อมแล้ว
ค่ะต้องไปยืนตรงนู้น
จะใช่โอ้ยไม่ดื้อเลยอ่ะ
โอ้พี่แป้งน่ารัก
เป็นคนที่มาเล่นเกมที่ไม่ดื้อ
ใช่
ไม่เหมือนคุณอ๋องเลย
ไม่สิ
<laughs> คุณแป้งพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ The 60 seconds game
60 วิพิชิตแสนแท็กที่
Yeah.
3, 2, 1,
เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันว่า tag team คู่นี้จะผ่านเกมพินพิฆาตหรือไม่ ห้ามพลาดใน 60 วิพิชิตแสน tag team
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับพรีโก้พาสต้าซอส
Samsung Curve UHD TV ค่ะ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องครับ
เอาเนี่ยหวัดดี สบายดีนะข้างบนน่ะ
ใคร
คุณยาย
บอกยายนะ ถ้าจะเอาอองไปเอาเฟิร์นไปด้วย ไปแล้ว
เฮ้ย
3
พี่แป้งเอาให้ตรงอย่าใช้อารมณ์พี่แป้งอย่าใช้อารมณ์
เล็กหนึ่ง